ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงนะคะมหาเฮงพาม่วนน้องใจแฟนเพจ ท้องฟ้ามื้อนี้ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะพบพ้อกันตอน ค่ำๆแลงๆนะคะ มาซาเดี๋ยวก็บ่มาพี่น้องสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนามื้อแลงนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ อ่าก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกดถูกใจ ใส่กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานจะได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆแนวทางดังๆด่วนๆจากทางช่อง ทุกๆตัวเลขให้ใส่วิจารณญาณในการรับชม นะคะเนาะให้เป็นแนวทางเท่านั้นอ่าได้มาแล้วพี่น้องสำหรับปู่อุบลผู้ใดงบหน่อยติดตามคลิปนี้ไว้พี่น้องอ่าปู่อุบล นะ แล้วก็ของลาวมักคักเด้อพี่น้องเด้อเอาแบบเด็ดๆเลยมื้อนี้ อ่าเป็น แนวทางลาวพัฒนาของวันจันทร์เนาะอ่าต้นสัปดาห์ว่าสันเถาะอ่าสัปดาห์นี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อพี่น้องเด้ออ่านะปู่อุบลสายตรงสายด่วนสายจวดมาแล้ว อ่าผู้ใดที่ติดตามอยู่เพื่อมีโชคมีหมานำกัน แนวทางของปู่กับบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อสำหรับรัฐบาลไทยเพิ่นอ่าก็เข้าสามสองเนาะค่ะเนาะไปติดตามได้ทางช่อง YouTube ของทีมงานมหาเฮงเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของปู่อุบลนะคะน่าจะปล่อยมาแล้ว อ่า อ่า เห็นว่าพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้จะตาม ค่ากับเขามาให้ ปู่ ส่งมาให้แล้วจวดมาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีโชคมีหมานนำปู่กะอย่าลืมเนาะค่ะเนาะอย่าลืมคิดฮอดคิดถึง สำหรับผู้ใดที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่อ้าวสำหรับแนวทาง ของมื้อแลงนี่เนาะ ปู่ฝากมาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นว่าฝากไปทางฝั่งอุบลกับอำนาจบ่อ่าฝากไปทางอุบลแล้วก็อำนาจนะคะ จับมาให้เลย หกตัวนะ หกตัวเลยปู่ว่าอ่าแล้วแต่สิเฮ็ดแบบใดแล้วแต่ เอฟ ซี สิจับแบบใดสิหมุนแบบใดนะคะเนาะ หกตัวนี้มีตัวใดแน่แอดเจี๊ยบอ่านะ หนึ่งศูนย์ เจ็ดหกสองศูนย์ เอา อ่าแล้วแต่ เอฟ ซี สิจับแบบใดเด้อ เอฟ ซี เด้ออ่าแต่ว่าปู่ก็จับมาให้แล้วหน่อยๆแข็งๆมีสำนีพี่น้องแนวทางปู่อุบลบ่หลายบ่ว่าจะเป็นอ่ารัฐบาลไทยหรือว่าแนวทาง อ่าลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ หนึ่งศูนย์นะฝากไปอุบลแล้วก็ไป อำนาจ อ่านะ แสดงว่าเจ็ดหกนี่ปู่เน้นล่างพี่น้อง อืม เจ็ดหกปู่เน้นล่างนะคะสองศูนย์เน้นบน ผู้ใดงบหน่อยในพี่น้องเด้อหนึ่งศูนย์เจ็ดหกสองศูนย์สามตัวนะคะหกสองศูนย์แต่ว่าแขนก็นั่นอีกพี่น้องปูจับมาให้อีกเจ็ดหกกับสองศูนย์แค่นั้นอ่าแต่ว่าก็ไปกลับด้วยแหละนะคะก็ไปกลับด้วยก็เจ็ดหกหกเจ็ดสองศูนย์ศูนย์สองเอาเดี๋ยวจะให้แคปภาพเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของปู่อุบลอ่ะนะแนวทางของปู่อุบลพี่น้องฟังนี่มันไล่เนาะค่ะเนาะเมืองชัดๆเลยค่ะเด้อนะอ่าหนึ่งศูนย์เพิ่นว่าฝากไปอุบลแล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าปู่วางมาให้เลยหกตัวหนึ่งศูนย์เจ็ดหกสองศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์เจ็ดหกสองศูนย์สำหรับสามตัวบอกง่ายๆอันนี้ปูเน้นล่างนี่ปูเน้นบนนะจะบนจะล่าง เอฟ ซี พิจารณาเอาสามตัวหกสองศูนย์หรือว่าผู้ใดโอ้ยมักคู่กลางดอกแกเจียบหกสองสองหกเก้าสองสองเก้าอันนี้การแล้วแต่ เอฟ ซี ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะแต่ว่านี่คือชุดที่ปูตัดมาให้อ่าใครชอบแบบไหนก็พิจารณาเอานะเน้นๆสองคู่อันนี้คือปูจับมาให้ได้พี่น้องเด้อเจ็ดหกหกเจ็ดสองศูนย์ศูนย์สองอันนี้แอดเจี๊ยบกลับให้นะไปกลับน้ำเลยพี่น้องนะไปอย่างเดียวไม่ได้ต้องกลับด้วยนะคะอ่าเน้นๆเลยนะอ่ะเห็นไหมชัดว่าพี่น้องสำหรับแนวทางลาวพัฒนาปู่อุบลแคปภาพเลยนะคะแคปภาพเลยให้มีโชคมีหมานำกันเด้อผู้แรกผู้ใดที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่เนาะค่ะเนาะอ่าแนวทางปู่บ่หลายดอกพี่น้องแคนเป็นแคนเนี่ยเจ็ดหกกับสองศูนย์แต่ว่าหลายคนอาจจะชอบคู่กลาง <laughs> ชุดกลางอ่ะพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะอันนี้หนึ่งศูนย์กับไปอุบลกับอำนาจอ่ะมาไปต่อพี่น้องนะคะสำหรับแนวทางของลาวมักคักคลิปนี้ไปน้ำกันเลยอ่าผู้ใดที่ติดตามอยู่ได้มาไปลาวมักคักนะคะรวมไปเลยนะคะสำหรับแนวทางลาวมักคักเอาพี่น้องจะได้แคปภาพไปกันด่วนๆเลยนะคะเนาะมาช้าดีกว่าไม่มาเพิ่นฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถเพิ่นพี่น้องนะเพิ่นฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถเพิ่นอ่ะสำหรับใครที่สอบถามติดต่อทีมงานในจังใดติดต่อแอดเจี๊ยบนะสายตรงอันนี้ของแอดเจี๊ยบนะคะศูนย์เก้าสี่สามแปดหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งอ่าผู้ใดจะว่างแนวทางหรือว่ามีอันใดนี่ติดต่อติดต่อแอดเจี๊ยบด้วยพี่น้องเด้อเห็นถามเขามาหลายอยู่อ่ะนะคะ สายตรงสายด่วนเข้ามานะอ่าสำหรับแนวทางลาวมักคักเน้นเน้นเน้นแคนแคน สองเก้าก็อย่าลืม สองหกน้ำแน่แหละพี่น้อง นะคะแต่ว่าแอดจะบ่เขียนดอกให้ เอฟ ซี พิจารณาเอา ว่ามันจะหลายคู่แต่ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถเพิ่น นะ อ่ามีปัญหาเกี่ยวกับ ช่วงล่างเพิ่นเลยคิดว่าน่าจะมาล่างพี่น้องอ่า เน้นๆเลยนะคะสองเก้าแล้วก็เจ็ดห้า อ่าพี่น้องไปกลับน้ำสองเก้าเก้าสองเจ็ดห้าห้าเจ็ดกะ อาจจะกันแน่หกสองห้าสอง แต่ว่าทีมงานบ่เขียนเนาะเนาะ เอาแคนแคนเป็นแคนมีซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางของของเรามักคักนะ อ่า เอาแคปภาพนะคะแคปภาพ ผู้ใดมีแนวทางเด็ดๆเนาะค่ะเนาะ ว่าจะเป็นแนวทางลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยติดต่อทีมงานมหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าผู้ใดที่ถามหาแอดเจี๊ยบนะคะเนาะศูนย์เก้าสี่สามแปดหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่ง อ่านะ ทักไลน์เข้ามาได้ฝากแนวทางเข้ามาได้นะคะ เพื่อมีโชคมีหมาน้ำกันเน้นย้ำก่อนนะคะอ่า ให้ให้เป็นแนวทางเท่านั้น นะ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นแล้วก็ฟรีพี่น้องนะให้ฟรีทางหน้าช่อง ทางหน้าเพจ Facebook ของทีมงานมหาเฮง ผู้ใดบ่อยากพลาดต้องกดติดตามกดถูกใจไว้ เนาะค่ะเนาะบางที่ก็มีแนวทางด่วนๆมาอ่า ด่วนๆก่อนออกก็จะได้ท่านเขาผู้ใดที่กดติดตามกดถูกใจไว้เนาะค่ะเนาะอ่ะท้ายคลิปแล้วนะคะท้ายคลิปแล้ว อ่ะท้ายคลิปแล้ว อ่าใครที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่ก็ขอให้เฮงให้รวยให้ปังทุกท่านนะคะขอบพระคุณทุกๆไลค์ทุกๆแชร์เลยนะคะที่เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานทางช่องขอบคุณแนวทาง นะจากปู ผู้ใดมีโชคมีหมานก็อย่าลืมนะคะเนาะอย่าลืมคิดฮอดคิดถึงปูสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้เฮงเฮงปังปังทุกท่านนะคะค่ำคืนนี้ สวัสดีค่ะ